กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กาแม่น้องอาเนยก็บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้อง แม่น้องอาเนยก็สิมาอัปเดต เฮือนแม่น้องอาเนยแล้วให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ แบบมันเป็นอะไรพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาชมนำกัน ฮันเด้ หาก็ได้เท่านี้พี่น้องเอ้ย สั่งก็จะไปทางใดเลย พออาเนยก็ไปลงเตาบ่ได้ไปไสเนาะมานา สิรีวิวให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยหากะใส่ ได้เท่านี้พี่น้องเอ้ย รีวิวให้ปลาลูกเบิ่งแล้ว อันนี้คือแบบเฮาต่อออกมาเด้พี่น้อง ตะกี้ก็สิได้แต่ นี่เนาะพี่น้องได้แต่ เฮือนใหญ่ตัวนี้ อันนี้เฮาก็ต่อออกมานี่เนาะ ก็ยังแบบบ่สำเร็จพี่น้องเอ้ย ปูนทางล่างก็ยังบ่ได้โบกได้หยังไงดิ ก็ไปต่อไปครัว ก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้ปีนี้กับปีหน้าบ่ได้ปีหน้ากับปีฮื้อเนาะพี่น้อง ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านอยู่ดีมีแห้งว่าพื้น อยู่ดีมีแห้งก็ หาไป มันเก่ามันโทรมมันก็ลุลิไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ทำบริสมแซ่มัน งบทำบ่หลาย ทางในก็สิบ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เฮาก็ยังบ่ได้มีหยังเนาะ โทรทัศน์ก็ คือพี่น้องเห็นน่ะโทรทัศน์เก่าแม่ใหญ่จอยแม่ใหญ่จื้นหั่นแหละ ป้าลุงมื้อนี้เฮาก็ สิไป เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเขาเฮ็ดทางถนนหนทางกัน หลังจากไปน้องอันนั้นรีวิวเพื่อนให้เบิ่งแล้วก็สิไปเบิ่ง เขาเฮ็ดถนนหนทางกันเนาะฮอดบ้านห้วยม่วงแล้วบ่หรือจั่งใด <laughs> ไปกับน้องอาเนย
มา
ว่าเขาเฮ็ดไปฮอดไซเลยพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย น้องอาเนยอยากสบายดีป่ะลุงแม่ยังกัน เป็นตากล้องมือเดียวลูกขับรถอยู่
ป่าลุง
โดยสบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง ได้แม่สายเจ้าสบายดีดอกลูก เอาก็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  สบายดีป่ะลุงงามๆลูกล่ะ
ป่าลุง
ฮะ หลานจะไปใส่ลูก
ไปป่าลุง
ไปเบิ่งเขาเฮ็ดทาง
ไปทาง
กับแม่เนย
กับแม่นุ้ย
อยู่พูนทั้งบ้านห้วยม่วงพูน ขี่รถจักรไปพี่น้องเอ้ย
เดินตามแม่
สบายดีป่ะลุง <laughs> เบิ่งไปส้มนะคะเขาก็มาเฮ็ดหอดไซแหละ อ้าวโธ่ ป่าป่ะลุงเขาก็สิไปต่อ น้ำพวกเห็ดทางเนาะว่าเขาไปหอดไซแหละ ชมบรรยากาศ ดีๆไปพร้อม เฮ็ดถนนหนทางพี่น้องเอ้ย ซอยกันเฮ็ดกันทำเฮ็ดเฮ็ดถนนหนทางให้ได้บุญได้พี่น้องแบบเฮ็ด ให้แบบหลายๆคนเที่ยวเนาะบ้านอื่นบ้านไกลมาเที่ยวนำเนาะเฮาแปลงทางแบบให้เพิ่น ดีๆแน่ให้เพิ่นเที่ยวแน่เนาะเฮาก็ได้บุญพี่น้องเอ้ย ให้มีคนย่องให้อีกว่าโอ้บ้านอันนี้ทางดีเนาะเพราะว่า <laughs> มันหักมีพี่น้องบ่มีคนหนึ่งกับคนหนึ่งเนาะ โอ้ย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  <laughs> พา ทู ไปลูก พ่ออะไรพี่น้องเอ้ยเกือบฮอดบ้านห้วยม่วง โอ้ดินทรายอันนี้ ก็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 
ใช้หน้าที่เอาน้ำให้บ่าวกินเละนี่ เลยเนาะ
โอ้ยถั่วน้ำมาหอดเกือบบ้านห้วยม่วงพี่น้องเอ้ย น้องกะปิก็มาเห็ดพี่น้องเอ้ย
บายดี พี่น้อง
น้องตาล
ในทางเนาะพี่น้องกับน้องตึก
มีแต่มีแต่ขี้ดินทรายเนาะ
พี่ชายทุกคนนะ ทำยังไง ว้าวว้ายเป็นน้ำเป็นน้ำโม
เนื้อกระเลงขี้ดิน
ฮะ
<laughs> มาแต้มนะให้ร้อยนะ
ไปเต็มนายนะ ล้นล้น
บายดีปะลุง อันนี้มาเล่นขี้ดินนี่เลยพี่น้องว้าแต่เพิ่นขากขนาดเลย
โอ้เพิ่นน้ำมาเล่นน้ำน้ำข่อยเนาะไอ้น่ะ
นำมาเล่นดินทรายพี่น้องเอ้ยนั่งลงลูกละ จะว่าไงไงกำกุ้ม
เราคือเก่งแท้นั่นน่ะ น้ำมอดพิเชอร์ เอากระมอตึกเลย
ไงบอกเขาตาจะบ่ลูกไงบอกลูกละ
เอาไม่ร้อย
เนยมาอยู่พี่เนย
เห็ดทางคนเอาไปซุ่มแซวกันหลายคน เอาเหือออกแห้งกัน
เอาคุณเอ้ย บอย บอยเที่ยวหาผู้สาวยังหน่อย
เนย
แต่ผู้สาวบอยว่าเมื่อผู้ชายมาหมดท่านเลยตาย
ปล่อยหลาไปใช้ บ่
แต่ผู้สาวบ่บอยมาก ทางใช้บอยเออทางว่าจะ
โอ้ยยายมาแต่ขายข่าวพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหน้าขายเข่าบ่ได้เฮ็ด
เออ <laughs> ไปไป
หน้าขายเข่าบ่ได้เฮ็ดหน้า โอ้ขันยอม
ทีมงานผู้บ่าวน้อยนะคุดแต่ในโฮมเนาะ
โอ้ยไม่ได้ห่มเลยคนเด้อ
<laughs> เออ
โอ้ยอยู่คือว่าบอย มันบอกบอยเลยเขาคงจักกันได้นะครับก็อยากว่าทางดีทาง
พี่น้อง
มาเธอ
มาออกกำลังกายออก
อันนี้ก็มาทั้งลูกชายมาทั้งแม่เลยพี่น้องเอ้ย
มาออกกำลังกาย
มาเล่นขี้ดินแถวทางนี่
มาเล่นที่ดิน พอแล้วฮะ
ป้าเถอะยังอีกอันประมาณสองมื้ออย่างสิฮอดบ้านม่วงเนาะ เออมีแต่ดินทรายมาใส่เนาะนี่ อืม สุเพิ่นพากันหิวพี่น้องเอ้ยบักโม่น้อยกินบักโม่น้อย เมื่อยแล้วยังก็อยากพี่น้องเอ้ย เมื่อยฮ้อน เอ้อผลิตได้ไหมพี่น้องเอ้ย วุ่นๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกันหลายคน
บ่ได้ยัง
<laughs>
เนาะแม่นได้ คนลาวเฮานี่ใช้คนลาวมีหลาย
ยังไสล่ะ
เฮ้ย
อ้าเนยก็เต้น <laughs>
ใช้
ตกได้ลูกเนย ไปนั่งเล่นน้ำเขาพี่น้องเอ้ย
บัญชีเนาะอันนี้ได้สายนางเอาบอก อันนาง
สบายดีปะลุงนะลูก
ลุง
ก้มหัวงามๆเลย พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพักควรนะพี่น้องเอ้ย เฮาก็จะขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ได้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องน้องอาเนยได้อพี่น้องสบายดี